สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer โอ้โห ตื่นเช้ามาเสียงหายไปเลยนะครับ <laughs> อาการไม่ค่อยดีนะฮะ ก็มีคนถามผมมาเยอะนะฮะเรื่องไอ้บัตรสีเทาๆเนี่ยนะฮะอย่างในรูปเนี่ยมันคืออะไรนะฮะก็ตอบง่ายๆนะครับมันเป็นบัตรที่เราได้มาแล้วนะครับคือตอนนี้ฟรีนะฟรีนะฮะก็จะเป็นงานวิจัยนะฮะสำหรับการต่อสู้ก็คืออ่าตอนนี้นะครับที่ผมใช้อยู่ก็คือ พอซื้อบัตรมาแล้วนะฮะมันก็จะขึ้นมาเป็นเหมือน quest นะครับในช่อง Today หรือช่องวันนี้นะครับ แล้วมันจะเป็นการ ให้ Stardust นะครับ คือการให้รางวัลเป็น Stardust เพิ่ม ถ้าผมเข้าไปสู้ใน Go Battle League นะครับ ก็ตั๋วเมื่อได้มาแล้วมันจะเพิ่มนะฮะ Stardust จากการชนะ นะครับคือปกติเนี่ยสู้ใน Go Battle League เนี่ยก็จะได้อ่าอะไรอะ Stardust อยู่แล้วนะครับแต่ว่าตั๋วใบนี้นะครับมันก็จะมาเพิ่ม เป็นขั้นไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆเช่นขั้นที่หนึ่งนะฮะชนะหนึ่งคนได้ Stardust ห้าร้อยบวกห้าร้อยอ่านะฮะขั้นต่อไปก็ชนะสองคนได้ Stardust พันบวกพันนะฮะอย่างตอนนี้ก็ผมต้องชนะไปถึง แปดแล้วนะครับแปดคนจะได้ Stardust สองพันบวก สองพัน นะครับผม มันก็จะเพิ่มไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูคลิปกันนะฮะที่ที่ผมไป ลองใช้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับก็เนี่ยฮะ เนี่ยได้ตั๋วมาแบบนี้นะฮะกด นะฮะ exchange นะครับ นี่กดไปแล้วนะตั๋วเข้าไปแล้วครับผมก็พอตั๋วเข้าไปแล้วเราก็จะต้องกดเข้าไปดูอ้าวไม่ใช่นะฮะไม่ใช่อีกนะฮะนี่ตั๋วหายไปแล้วนะต้องกดเข้าไปในปุ่ม today เนี่ยนะฮะเนี่ย quest today มันจะขึ้นมาเห็นไหม Win Trainer Battle in Go Battle League นะฮะจะได้ Stardust ห้าร้อย reward ก็จะเป็นห้าร้อยนะฮะเดี๋ยวเราลองไปสู้กันดีกว่าครับผม นี่ฮะ ผมจะสู้อย่างรวดเร็วหน่อยนะฮะอันนี้เป็นลีกโจโตครับนะฮะผมใช้ ลุยพืชนะปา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 บเนี่ยนะฮะ ก็สู้กับสตีลลีกครับผมนี่แล้วเดี๋ยว Go Battle League นะฮะ พี วี พี เนี่ยเดี๋ยวผมทำคลิปอีกทีหนึ่งตอนนี้มีสองทีมนะฮะ ทำเสร็จแล้วฮะยังไม่ได้ลงนะครับผม แล้วก็ยังมีตัวแนะนำนะตัวแนะนำสำหรับ กิจกรรมนี้นะอ่านี่ฮะมาละนี่ นะฮะก็เอาเป็นว่าอ่าอันนี้ผมชนะไปนะฮะชนะไปนะครับ แล้วก็พอชนะแล้วยังไงฮะ นี่ฮะ claim reward ได้ dust อีกห้าร้อยเป็นได้ dust อีก หนึ่งพัน ก็คือได้ dust เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วมันก็จะไปด่านที่สองคือชนะสองคนนะครับผมไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะโอเคหวังว่าจะเป็นที่กระจ่างนะฮะว่าไอ้บัตรตัวนี้ใช้ทำอะไรนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกด subscription กันด้วยนะครับ ยอด subscription น้อยเหลือเกิน อยากไปถึง สองหมื่น แล้วครับผมนะฮะช่วยๆกันแชร์ด้วยก็ได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ